สวัสดีครับสวัสดีปู่ฤาษีนะครับผม
สวัสดีสวัสดี
ครับครับผมวันนี้ก็โทรมาขอแนวทางปู่เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ได้เลยอีกเลยอีกกี่วันว่าวันนี้แปดใช่ไหม
วันนี้ยี่สิบแปดครับปู่
เก้าสามสิบสามสิบเอ็ดแล้วสามวันเนาะ
ครับครับปู่มีสูตรคำนวณจะปล่อยเพิ่มหรือเปล่าครับปู่
มีมีมีแล้วก็เลขฝันด้วยฝันเมื่อคืนนี่ ฝันฝันจำได้ตื่นตื่นมาตีสามกว่า
ครับ
มีคนมาขอซื้อ ซื้อกล้วย มาลูกกล้วย เขาเรียกว่าหน่อกล้วยเนาะ
ครับ
ซื้อมาปลูกเขามาสองคน แต่คนคนผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ผู้ชายนั้นจำได้ว่าแกตายไปแล้ว เป็นผู้ผู้ใหญ่บ้านเก่า
ครับ
แต่ผู้หญิงนี่ยังอยู่เป็นลูกของเพื่อนเราเรารู้จักพ่อเขาอยู่ จะมาซื้อกล้วยโอ้ยกล้วยเป็นช่วงนี้ก็ไม่มี ก็เอาออกปลูกแล้วทำบางส่วนก็เหลือก็ไม่เยอะบอกก็เลยคุยกัน พอคุยกัน เขายังไม่ออกจากบ้านเขาก็ถอยรถมาก็จะมันจะจะเอารถมาบรรทุกกล้วยนั่นแหละ ก็ไม่ได้ดูทะเบียนเขาดูมันจะเป็น มันเป็นเป็นรถรถมีคอกมันกับรถบรรทุก เห็นข้างหลังเอารถมาใส่นี่ ไม่กลุ่มหนึ่งก็มีแม่ค้ามาจากตลาดก็มาถามเหมือนกันว่าจะมาซื้อกล้วยเหมือนกันนี่แหละมากันใหญ่เลยว่ากล้วยกำลังขาดแคลนเลยก็อยากได้กล้วยกันเยอะเลยช่วงนี้วะนะ ในตลาดมันไม่มีขายก็เลยมา มาก็มีคนรู้จักบ้างรู้จักบ้างอะไรแม่ค้า ก็ได้คุยกันเรื่องกล้วย
แล้วปู่ได้ขายได้ขายกล้วยให้เขาไหมครับปู่
ก็กล้วยกล้วยมันยังไม่ใหญ่ไม่ได้ขายให้
อ๋อ
ไม่ มันยังยังไม่ได้ขายให้ที่คุยกันเมื่อคืน
ครับ
เพียงแต่ว่าเราเรามีอยู่แต่เรายังมันยังไม่โตล่ะ ยังไม่พร้อมขายเลย
ครับ
หรือหรืออย่างหนึ่งผู้เขียนสูตรเอาไว้ยังไม่ได้ซื้อก็ไม่รู้
อ๋อสูตรตัวไหนครับปู่
บอกได้เลยเนาะ
ครับ
มาสองคนเมื่อคืนก็กดตรงกันไม่ถูกปู่อยู่นะ
ครับครับปู่
ก็ ปู่เขียนเอาไว้เก้าสองเก้าไอ้สองเก้าแปดเลย
สองเก้าแปด อ๋ออันอันตัวนี้เป็นสูตรตัวไหนครับปู่สองเก้าแปด
สูตรไอ้มันมันหลายสูตรปู่เลย ตัวที่ปู่ชอบมันแหละมันเขียนไว้ตั้งสามสี่หางหมดนะ แต่ว่าจะ
อ๋อ
เขียนสูตรหลายสูตรสองตัวสามตัวสูตรหลักร้อยหลักสิบเขียนจนเหนื่อย
ครับ
จะมาตัวไหนกันเนี่ย
ครับครับปู่ถ้างั้นตัวตัวที่ปู่คัดมามีตัวไหนบ้างครับปู่
มี ตัวที่สองนี่ มีหกสาม
ครับ
อ่าหกหกสามหก
อ๋อหกสามหก
ผมว่าสองกับสามมันต้องมาแน่นอนวันนี้ตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ในฝันว่ามีผู้หญิงผู้ชายมาสองคนมารอบแรก จะมาขอซื้อกล้วย ซื้อไปทำพันธุ์ซื้อไปปลูกนั่นแหละ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าหน่อกล้วยเนาะแต่ว่าแต่ปู่ไม่ตีเป็นหน่อปลูกที่ว่าเป็น เป็นพันธุ์กล้วยก็เลยตีเป็นว่า อ่า กล้วยปลูกกล้วยปลูกก็แปดกล้วยก็เก้าก็เลยตีสองเก้าแปด
ครับ สองเก้าแปด
ใช่
อ๋อซึ่งมันตรงกันกับเลขสูตรใช่ไหมครับปู่
ตรงกันพอดีเลยเขียนเอาไว้
อ๋อ ครับครับโอ้แล้วแล้วมันก็ตรงกับสูตรบนที่ปู่ให้มาตอนต่องวดด้วยนะครับปู่
มันมีมีสองตัวด้วยใช่ไหม
ครับมีแปดสองแล้วก็มีเก้าแปดด้วยครับปู่
<laughs> ตรงกันเลย
เออตรงกันกับสูตรที่ปู่ให้มาต่องวดเลยครับ
เออมันไม่มันไม่ต้องตัดยากเลยเก้าสองเก้าแปด
ครับ
แล้วก็มีแปดสองด้วยนะ
ครับ ถ้างั้นก็คือจับมาใส่กันเป็นเลขสามตัวเลยใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่มันในฝันก็ตีได้แค่นั้นแหละเพราะมันมันต้องมีสามตัว
อืมครับ
เพราะถ้าปู่ฝันเกี่ยวกับกล้วยมันจะแม่น มันแม่นเมื่อเมื่อตอนฝันเห็นเครือกล้วยอยู่ในน้ำคือเครือเดียวเครือหนึ่งกันแหละ
ครับ
อยู่ในน้ำเครือหนึ่งไอ้นั่นก็แม่นเป๊ะเลยสามตัวเลย
อ๋อครับครับปู่
ไอ้นี่เขาจะมาซื้อกล้วยแต่ว่าเอาไปทำพันธุ์ เอาไปทำพันธุ์ก็เอาไปปลูกนั่นแหละ
ครับ
พอปลูกตีง่ายๆเลยก็เลยตีมาสองคนก็ตีสองเลยสอง สองเก้าแปด
ครับ
ก็ก็เลขเราคำนวณเอาไว้อยู่มันตรงพอดีเลย
อืมครับแล้วสูตรที่ปู่ทำปู่ทำได้สองเก้าแปดมันเป็นสูตรบนหรือสูตรล่างครับปู่
ก็ไม่ฟันธงมันงวดที่แล้วเพราะว่าหนึ่งหกสามมันยังดันมาล่างเนาะ
ครับ
ให้ปูไม่ฟันธงไม่กล้า
ถ้างั้นให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับปู่
กันไปเลยที่ให้ไปที่ให้ไปชุดก่อนมันตรงกันเนี่ยกันไปเลย
ครับ
ยังไงก็เขียน เครื่องหมายคูณไว้ด้วย
อืมครับครับปู่ได้ครับ ครับแล้วอันสูตรที่ปู่ให้มาแต่ต่องวดก็ไม่ทิ้งใช่ไหมครับปู่
ไม่ไม่ทิ้งกันนั้นอันนั้นถือว่าใช้ได้เลย ก็ทั้งบวกทั้งลบเราคำนวณอยู่นั่นเลย
ครับ อืมครับครับก็คือพักหลังๆมาปู่ทำสูตรคำนวณปู่ไม่ค่อยได้คำนวณย้อนหลังดูใช่ไหมครับปู่
ไม่ไม่ปู่ปู่จะเดินหน้าว่ามันยังไงล่ะมัน ไม่จำเป็นหรอกว่าถ้าทำวนไปก็ทำให้เหมือนกับเล่าประวัติ เล่าประวัติย้อนหลังปู่ก็ไม่ค่อยชอบประวัติดีประวัติชั่วอะไรปล่อยเราเดินหน้าดีกว่าเพราะว่ามัน มันเป็น มาตรฐานของเราแล้วว่ายังไงก็ต้องเดินหน้า
ครับ
มันแต่ละระยะไหนก็ไม่รู้ว่าจะจะเดินไหมไม่ไม่เดินถ้าเดินบางทีเดินก็เดินก้าวเดียวก็จบก็มีมันไม่ไปสองก้าวเลย เรางวดเดียวจบอย่างนี้แล้วก็สามสี่งวดมาโผล่อีก เชื่อไม่ได้
ครับ
ก็ ก็ถือว่าจะทำให้ ให้เปลี่ยนแปลงตลอด อันไหนถูกใจก็จะเอานั้นทำไม่เยอะแต่ไม่ถูกใจมันไม่ถูกกับตรงที่เราฝันว่าจะมีตัวไหนพอดีมันมาฝันประกอบกันไงก็เลย เชื่อว่าตัวนี้
ครับ ก็คือถ้าเกิดสูตรไหนมันเดินดีตรงๆก็เก็บมันไว้ถ้ามันมันเดินไม่ดีก็ทิ้งใช่ไหมครับปู่
ก็มีแค่นั้นไม่ว่าอะไร ถ้ามันขึ้นสนิมมันเกินแล้วก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
ก็ต้องหาใหม่
ครับ อืมถ้างั้นก็คือว่าสูตรที่ปู่เอามาลงในงวดนี้ในคลิปนี้ก็คือเป็นสูตรที่ปู่ทำมาอันนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมครับปู่ที่เอามาลง
ใช่ปู่ทำทำไปหลายหลายเลขแต่ว่าจะชอบไม่ชอบพอดี อันไหนที่ไม่ชอบก็ตัดทิ้งไปอันไหนที่มันมันมันบังเอิญนะงวดนี้มามาฝันคิดว่าจะไม่ฝัน มาฝันก็ตื่นเลยเอาเราฝันเนี่ยว่าคนที่ผู้ชายที่เห็นก็เขาตายไปเป็นปีแล้วนะจำได้
อ๋อครับครับปู่
รู้จักด้วย ก็คุยกันเฉยนี่แหละมันก็มันก็ธรรมดาเขาไม่ได้เป็นไรเราก็พอเราตื่นเราตั้งสติได้เอาก็ฝันอยู่ว่า มันเหมือนเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ครับ ครับแล้วงั้นปู่ปู่มีตัวที่ปู่ชอบหรือว่าปู่ปู่เน้นไหมครับปู่
ชอบนี่แหละแปดเก้าเก้าแปดนี่แหละ
โอ้แปดเก้าเก้าแปด
ใช่
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจับแปดเก้ามาใส่กับแปดสองเป็น แปดเก้าสองใช่ไหมครับปู่
แปดสอง ใช่
แปดเก้าสองนะครับ
สองเก้าแปดแล้ว
สองเก้าแปด
อ่าอยู่ในนี้
ครับครับผม
ถ้าจะถ้าจะลดลงถ้าจะลดลงก็เป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
มีแค่นั้นถ้าจะลดลดจะจะลบหนึ่งก็เหลือเหลือเจ็ดก็เก้าเจ็ด
ครับ ครับ
ว่าจะต้องลดบ้างขึ้นลงบ้างเพราะว่ากันไง
อืมครับครับปู่
เพื่อมันลดแต้ม
โอ้แต่ว่าเจ็ดเก้ารู้สึกว่าจะเลขเป็นเลขดังนะครับปู่
เอา เอาอีกแล้ว
น่าจะเป็นเลขอั้นครับปู่เจ็ดเก้าเจ็ดหก
อันนี้แล้ว
ครับครับปู่
หกเก้าเจ็ดหกเจ็ดนี่อันเลยนี่
ครับกับเจ็ดสี่ก็อั้นเหมือนกันครับปู่
เอา ปู่ปู่เขียนไว้เยอะแต่ว่าที่ชอบก็ชอบที่ที่ให้ไปเที่ยวก่อนก็มี แปดสองมีเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็มีอะไรเก้าแปดเลยตัวอยากได้
ครับครับ
มันมีสี่หางนะอย่างละสี่หาง
อืม
มีเก้าหก
มีรักแต่เก้า
แต่ว่าเลขที่ปู่ให้มาไม่อั้นเหรอครับปู่
ไม่อันนี้
ครับครับผม
เอ้าเลขแปดเก้ามันน่าจะอันนะมันดัง
อ๋อครับครับผม ก็ดังอยู่แต่ว่า
ก็ยังไม่รู้ ใกล้ๆวันก็อาจจะรู้ว่าตัวไหนจะดัง
ครับครับผม
แต่ของปู่ ไม่เป็นไรเพราะว่า ไม่ไม่การจ่ายการอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาจะเขาจะจ่ายเยอะกว่าเจ้าอื่น
อ๋อครับปู่หยิบจับลอตเตอรี่ไปแล้วใช่ไหมครับปู่
หยิบมาอย่างละใบวันนี้ไปได้มาอย่างละใบ
อ๋อครับ อ๋อ
ก็ไปได้ตัวนี้แหละสองแปดเก้านี่แหละ
ครับ
แล้วก็มี เก้าสองอยู่ใบหนึ่ง เราเราเรามองไปเราก็เลยเอาหยิบเอาใบนี้เก้าสองใบนี้พอมาถึงบ้านมาดูมันไม่ใช่มันเป็นหกสองแปลกเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> ทำไมมองเห็นเลขเก้าเขาได้มาเป็นเลขหก
อืมครับ
เออ
แล้วส่วนความฝันก็คือคนที่ปู่ฝันเห็นปู่รู้จักอยู่ใช่ไหมครับ
จ๋าแกเป็นผู้ใหญ่บ้าน แกเสียไปประมาณ ปีกว่าๆนี่แหละปีที่แล้วนี่
ครับ อืมแต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่า ใช่คนหนึ่งคนผู้ชายเสียไปแล้ว ไม่แน่หลักร้อยจะเป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับครับปู่ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
เขาเป็นคนนำมาไอ้ผู้หญิงเขาไม่รู้จักบ้านหรือไงเขาเขาเลยพามา มากันสองคนรถคันแรก รถคันแรกคันใหญ่นะ รถบรรทุกผักบรรทุก ของในตลาดนี่แหละ
ครับ
แต่มารอบหลังอีกก็เป็นเล็กคันเล็กมามีแต่ผู้หญิงมาเจ้าเจ้ามาเต็ม ก็ลงมือจะใครมาแต่ละคนก็จะซื้อกล้วยอย่างเดียวไม่ซื้ออย่างอื่นเลย
ครับ อ๋อครับครับผม
ปลูกก็ พันมันปลูกก็ปลูกแล้วปลูกไปเหมือนเดือนที่แล้วเองมันมันยังไม่โตยังไม่ใหญ่มันให้ไม่ได้ เรื่องมัน
ครับ
คุยกันก็เราก็เลยตื่น ตื่นมากันนึกว่าจะเรื่องจริง พอมาดูเวลามันตีสามกว่าก็เอ้าเราฝันอีก ก็เลยมาทบทวนว่าเอ้ามันมีเก้าเลยนี่ เราฝันเห็นกล้วยมันจะมีเก้า
ครับ
มีต้นกล้วยไหมครับผม แต่ว่าเป็นนอนต้องเป็นหนึ่ง
ครับ
ก็มีส่วนได้มีเก้าหนึ่งเก้าสองอยู่วางนี่ก็ได้
ครับครับผม
ไม่เยอะ แต่เลขสูงมากเลยเนาะคิดว่าจะไม่สูงขนาด
ครับ อืมครับปู่
แล้วแล้วสามตัวอีกคู่หนึ่งตัวไหนนะคะปู่
หกสามหก
หกสามหก เนาะโอเคครับผมยังไงก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับปู่
วันเหลือสามวันนี้
ครับครับผมเหลืออีกไม่กี่วันเลขก็จะออกแล้วเนาะ
วันนี้ วันวันที่สี่ก็เตรียมแล้ว
ครับครับผม แต่ว่า
ดีดีอยู่ปู่ วันนี้ปู่ได้ฝันก็เลยสบายใจไปหน่อยคิดว่าจะไม่ฝันเมื่อวันที่แล้วเงียบปิดเลย
ครับ แต่ว่างวดนี้เลขปู่ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับปู่งวดนี้เลขสวยมากเลย
ก็ชอบอยู่ชอบในส่วนตัวปู่ชอบ
ครับ เดี๋ยวจะได้พา เอฟ ซี ไปสรุปตัวเลขท้ายคลิปยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับ
วันที่สวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะคะ เพิ่มมา สองเก้าแปด หกสามหก นะคะ ส่วน สอง ตัวยังเป็นตัวเดิมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ